สวัสดีค่ะ คลิปนี้พบกับ Ping Jiratchaya อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่หน้าอ่างปลาสอดนะคะเพื่อนๆ แต่คลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงปลาสอดนะคะ จะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่เลี้ยงปลาแล้วอยากได้ไม้น้ำที่อยู่ในน้ำได้แบบที่ มีดอกด้วยนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะ ปิงขอแนะนำน้องเดหลีนะคะ เดหลีเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไรนะคะ แดดครึ่งวันเช้านะคะ แล้วก็เป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ สามารถอยู่ในน้ำได้แบบนี้นะคะ ที่ปิ๊งใส่ไปจะมี2ชนิดนะคะ มีเดหลีใบด่างกับเดหลีตัวธรรมดานะคะเพื่อนๆ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือเดหลีใบด่างนะคะ ปิงก็จะใช้ดินปลูกธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีกระถางอีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่วางคว่ำลงไปนะคะ แล้วก็เป็นกระถางปลูกนะคะ ที่วางอยู่ชั้นบนนะคะ เขาชอบน้ำนะคะเพื่อนๆ ที่แรกปิ๊งปลูกตั้งไว้ข้างนอกที่พื้นดินธรรมดาเขาก็ไม่ได้พุ่มใหญ่กอสวยแบบนี้นะคะ พอมาตั้งในอ่างปลาก็ ดูดซับของเสียอาหารปลาตกค้างที่อยู่ในน้ำนะคะ เป็นสารอาหารนะคะ เขาก็แตกก้านแตกใบสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตัวธรรมดานะคะ ออกดอกเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ ปิงก็ ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาออกดอกพร้อมกันนะคะ นี่ค่ะ แช่อยู่ในน้ำแบบนี้ตลอดเวลาเลยนะคะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นว่าใบของเขาเขียวสวยเลยนะคะ อยู่ในน้ำแบบนี้จะไม่ค่อยทิ้งใบนะคะเพื่อนๆขนาดใบเก่าที่อยู่ใต้น้ำแล้วยังไม่ทิ้งเลยนะคะ นี่ค่ะ มามองดอกใกล้ๆก็สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นดอกสีขาวนะคะ กลีบดอก ก็สวยนะคะเพื่อนๆทนนะคะ เดหลีออกดอกทนมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ใครที่อยากได้ไม้น้ำแล้วก็ออกดอกสวยๆแบบก็ไปหามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆที่ปิ๊งมาแนะนำนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ